Your belongings unattended. Otherwise, they will be removed and supervised by airport security officer. In case of loss, please contact airport information counter.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบิน ดอนเมืองนะครับ
Thank you. 各位旅客请注意，
เดี๋ยวเราจะไปสถานีบางซื่อครับ
出于机场安全保障原因，
จากสถานีดอนเมืองไปบางซื่อครับ
请您务必小心看管好您的个人物品。
รถไฟสายสีแดงนะครับ
任何无人看管物品都随时会被机场安保人员取走或检查。若您发现有物品遗失，
เดี๋ยวเราจะเดินสกายวอล์กไป นี่ครับ
请与机场行政部门联系。
รถไฟสายสีแดงครับ
谢谢您的合作。
ครับ ตอนนี้เราอยู่ดอนเมืองครับ จะไป
Attention please, passenger named
รถไฟสายสีแดงครับ เดี๋ยวจะเดินไป
Passenger named
วันนี้เราก็มาเที่ยวที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
Would you please contact check-in counter number ten?
เดี๋ยวเราก็จะไป รถไฟสายสีแดงครับ กลับบางซื่อครับ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเราจะรีวิวการเดินทาง จากดอนเมืองไปถึงบางซื่อนะครับ ตอนนี้กลางบางซื่อ สุดสายรถไฟสายสีแดงนะครับ บางซื่อ เดี๋ยวเราจะนั่งบาง รถสีแดงไปครับ <coughs> นี่ครับเราก็ขึ้น บันไดเลื่อนไปเลย ขึ้นไปก็เจอเซเว่นเลยนะครับมาชม เราก็เดินตามนี้ไปเลยครับ ไปรถไฟสายสีแดงครับ เราจะเขียนบอก เดินไปโน่นนะครับเดินไป นี่มั้งรถไฟสายสีแดงไม่รู้ เลี้ยวนี้ครับ อืมเลี้ยวทางนี้ เลี้ยวไปทางนี้ครับ เดินทางนี้ครับ อันนี้เขาปิดไม่ ไม่ให้ไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาบัตรนี้ นี่ครับเอาบัตรไปซื้อ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อ รถไฟสายสีแดง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ
ไปบางซื่อครับ ใช้สิทธิสวัสดิการครับ
บาทค่ะ ค่ะ อันนี้คือจะได้ครึ่งราคาราคาเต็มอยู่ที่สามสิบสามบาทนะคะ
โปรดทราบที่สถานีดอนเมืองผู้โดยสารที่จะลงสถานีดอนเมืองครับ
ได้ส่วนลดสิบหกบาทค่ะ ค่ะบัตรเงินทอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ชาลาที่สามด้านซ้ายมือนะคะ เดินตาม
เป็นอันว่ารถไฟสายสีแดงต้องเสียครึ่งราคาครับ ไม่ได้ไม่ได้ฟรีเหมือน รถอ่ารถ รถ บี ที เอส รถ เอ็ม อาร์ ที รถ แอร์พอร์ต เรื่อยๆนะครับ รถสีแดงต้อง เสียครึ่งราคา